อ๋อ กลับกล้องก่อนเนาะ อ่า
ปลา
เขามาเป็นเนาะพี่น้องเฮาเดี๋ยวเด้อเขามาเบิ่งปลาซวดซวด
เต้นออกแล้ว
ซวดซวดบ่สมซื่อบ่ซวดซวดพี่น้องซวดซวดอ่านี่
โอ้ ย
ซวดซวดเด้อ สวัสดีจ้าช่องหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำจ้าแม่บ้านจ้ามื้อนี้
สวัสดีครับหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำครับ
อันนี้หนุ่มหน้ามนคนหน้าดำจ้า ไลฟ์สดไปกับพี่กับน้องเฮาเนาะจ้าเนาะตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงเช้าเนาะ อืม ซวดซวดไปนำพี่น้องเบิ่ง
มื้อนี้หนุ่มหน้ามนก็รับอาสายกสะดุ้งมื้อนี้ <laughs> รับหน้าที่ที่ไป
<laughs> ผู้อยู่ใกล้อยู่เนี่ยจ้ามาเด้อมาเอาปลาไปหมกเด้อ สวัสดีจ้าช่วงเวลาแปดโมงแล้วนี่เนาะประมาณแปดโมงเช้าเนาะนะจ้า
แปดโมงเช้าเก้านาฬิกาครับพี่น้องบรรยากาศดีมื้อนี้
เออ เออ อากาศอึมครึมจ้ามื้อนี้ฝนบ่ตกเดี๋ยวพาพี่พาน้องเฮาเบิ่งบรรยากาศก่อนนี่จ้า ไม้นี่ไม้หนองเดินนะจ้าเด้อหนองเดินบ้านหม้อตำบลเตาไหอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีจ้าผู้ใดเข้ามาแล้วก็ สวัสดีจ้า สวดสวดบ่พี่น้อง สวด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 จ้า มาตึกสะดุ้งจ้ามาตึกสะดุ้งนี่ มาตึกสะดุ้ง สวัสดีจ้านิทานหันษาจ้าแม่บ้านจ้า มาลุ้นไปน้ำนุ่มหนามนจ้าสำบายดีบ่จ้า มามาผู้แรกเลยจ้าเนาะช่องนิทานหันษาจ้า เล่านิทานหน้าหน้าเรื่องสู่เฮาฟัง ฟังเพลินๆจ้า
สวัสดีครับนิทานหันษาครับ <laughs> รอนากันอีกแล้วครับพี่น้อง
<laughs> แปดโมงเช้าจ้าตื่นมาแต่เช้าๆแล้วพี่น้องแต่ตีสี่ครึ่งเกือบตีห้าแล้วจ้า มาลุ้นยกสะดุ้งเนาะจ้าเนาะ เลยไลฟ์สดสู่พี่น้องเฮาเบิ่งนี่
ลองไลฟ์สดลองเบิ่งเนาะเออ
เออ
หาพี่น้องหาพี่น้องเพิ่นเห็น
ให้พี่ ให้พี่น้องเบิ่งสดๆเลย
ครับแม่น
อืม
นี่สดๆคือปลานี่นะนี่ ปลากระสดๆเลยนี่ครับพี่น้อง
คือบ่มีอันหยังก่อนแล้วว่าโฆษณาจ้ะว่าซั่นลืมตั้งบ่คือใด สบายดีอยู่จ้า คิดฮอดคือกันจ้าคิดฮอดคือกันเด้อ เดี๋ยวเบิ่งปลารุ่นปลานำกันเนาะจ้าเนาะ
บ่วนมาใกล้แล้วบ่วนมาใกล้แล้ว
สวดๆจ้าสวดๆแบตเตอรี่ก็ต่ำ อืมแบตเตอรี่ก็ต่ำเพราะแบตเตอรี่ ไลฟ์สดสั้นๆให้พี่น้องเฮาเบิ่งเพราะว่าแบตก็สิเบิดอีกแล้วจ้า เพราะว่าเดี๋ยวก็สิไปชาร์จแบต ถ่ายคลิปแรกตั้งแต่เช้าๆแล้วจ้า ถ่ายคลิปแรกให้หนุ่มหน้ามนเดี๋ยวสิแบตสิเบิดก็เลยไลฟ์สดให้พี่น้องเฮาเบิ่งแล้วค่อยสิไปชาร์จแบต ไลฟ์สดเนาะจ้าเนาะมื้อนี้ สวัสดีผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วเนาะจ้าเนาะ ลุ้นปลาไปนำกันจ้า
สดๆร้อนๆเลยล่ะมื้อนี้
อืม ลุ้น ลุ้นยาวๆไป
ครับ อ้าวฝนเริ่มปรอยๆมาแล้วพี่น้อง
ชมธรรมชาติ
ครับ
จ้า มาเอาไปหมกเด้อจ้านิทานหรรษา คันอยู่ใกล้ๆ
อืม
จะไปส่งอยู่จ้า <laughs>
มันม่วนอยู่ใกล้
เฮ้ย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  ซวดๆบ่จ้า นี่ ถืกบาทจั่งซี้ล่ะจ้าเนี่ย
เออ ครับ <chuckles>
เออ พอได้หมกอยู่จ้า
ปลาซิวปลาขาว
ปลาซิวน้อยจ้า ปลาซิวข้างลาย
อืม
เฮ็ดส้มปลาน้อย
อืม
เฮ็ดส้มปลาน้อยจ้า สวัสดีจ้า ภาพเป็นจั่งใดน้อ ชัดแหน่บ่จ้า เพราะว่าแบตจะเบิดแล้วเนาะ
อืม
สิได้เข้าไปชาร์จแบตค่อยสิมาถ่าย อั่น คลิปเจ๊หนึ่ง ชมบรรยากาศตอนเช้าจ้า เดี๋ยวแพนกล้องไปให้พี่ให้น้องเราเบิ่งก่อน
นี่นะครับนี่คืออีสานเนาะครับเนาะ
อืม แปดโมงเช้าจ้าขณะนี้ ประมาณนั้นเนาะ บ่ได้เบิ่งเวลาแต่ว่าจะประมาณนั้น จ้า แม่นจ้า อั่น หมกใส่อีตู่ หมกใบตองใส่ผักอีตู่เราหอมหอม ทาง อั่น บาง บางพื้นที่เพิ่นก็บ่ค่อยมีปลากินเนาะ เพิ่นบ่มีห้วยหนองคลองบึงหลายจ้า บางพื้นที่เพิ่นก็มีหลาย แต่แม่บ้านก็มักคือกันจ้า มาหาไปหมกตลอดเลย หมกร้อนร้อน ข้าวร้อนร้อนจ้ำนี่แซ่บ
น้อยๆก็หมกเด้
อืม
มันแซ่บ
มื้อนี้อากาศอึมครึมจ้า บ่มีฝนแล้วก็บ่มีแดด เดี๋ยวมาเบิ่งลุ้นลุ้นลุ้นซวดๆไปอีกเที่ยหนึ่ง สิเป็นไลฟ์ ไลฟ์สดสั้นสั้นสู่พี่สู่น้องเราฟังเนาะ พู้น สะออนปลาเลาถูก อยากให้พี่น้องเห็นนำกันจ้า พู้น โอ้ ตำสะดุ้งข้อย สะดุ้งตำนี่ข้อย ผู้ใดบ่ทันก็เบิ่งย้อนหลังก็ได้เนาะจ้าเนาะ ธรรมชาติวิถีอีสานจ้ะนี่ วิถีอีสาน เสน่ห์อีสานก็ว่าได้พี่น้อง สวัสดีจ้า ผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วเนาะจ้าเนาะ ช่องหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำจ้า ไลฟ์สดตึกสะดุ้งสู่พี่สู่น้องเราเบิ่ง ลุ้นปลาไปนำกันจ้า นี่ อยู่ทางพู้นก็มี จ้า เซียนตึกสะดุ้งจ้า
โอ้ยเลือดขา
มาแล้วยกดูอ้ายของเจ้าหมานบ่อ้ายจ้าเจ้หนึ่งจ้าสอปากจัดบ้านหมอบู๊ยพี่น้องอุ่นอุ่นโยนจ้า
อืม
อุ่นโยน มื้อนี้มาหลายคนอยู่จ้า เห็นลงมาแล้วหกเจ็ดด่างแต่ว่าเพิ่นไปอีกทางอื่นเนาะ รุ่นๆจ้า นี่มาเบิ่งหนุ่มหน้ามนต์ต่อ อือสวดๆสวดๆมาเอาปลาไปหมกเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากหมกปลาซิวจ้ามาเอาไปหมก หมกใบตองห่อผักอีตู่ใส่ผักอีตู่หอมๆ
ครับมายกสะดุ้งน้ำพร้อมอยู่ครับ คันมาเอาปลาเกาสะดุ้งมาน้ำพร้อมเลยเด้อ
<laughs> ม่วนนี่ติ
เออ
<chuckles> อืม
หนุ่มหน้ามนต์ก็อาจจะเว้าหน่อยจักหน่อยเนาะครับเนาะเว้าบ่เก่งครับพี่น้อง
เพราะว่าอักเอาปลา <laughs> เพราะว่า
เออ
เพราะว่ากำลังลุ้นอักเอาปลาซ้อมปลาสิบ่อนเข้าสะดุ้งพี่น้อง พู้นมีฮอดการรู้ว่าปลาตึ๊ดๆๆๆๆพี่น้อง อืม เลายกไวโพดเดะนี่
เนาะ
เออ
ลงเดียวเนี่ยบ่ฮอดสองนาทีครับ
โจจักหน่อยท่าเบิ่งอันบึ้นใหญ่ใหญ่ซะดอก อัน อันว่าบึ้นบึ้นนี่คือปลาเด้อจ้ะ ปลายามมันขึ้นมันสิ เป็นบึ้นสิปลาใส่หัวข้อยแล้วบัดนี้เจ้า <laughs> ขอบคุณจ้า นิทานหรรษานานาเรื่องเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเข้ามาให้กำลังแรงใจจ้า คันผู้ใดที่ติดธุระทำธุระอยู่ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ ไลฟ์สดเบิ่งทีหลังก็ได้บ่เป็นหยัง ลุ้นปลามื้อนี้โอ๊ยข้อยออนซอนเดะ อยากให้พี่ให้น้องเราเห็นสดสดนำกันจ้า มื้อนี้เป็นมื้อที่สามแล้วนี่ ตึกสะดุ้ง มื้อนี้ฝนบ่ตกจ้า ครึ้มครึ้ม อู้ย ปลาพู้น พี่น้องเราเบิ่งน้ำ ปลาก็บ่หลาย เนาะ
ลงแดงลงแดงออกเนาะ
พู้นซวดซวดบ่ ซวดซวดบ่พี่น้อง จ้า บาทละเท่านั้นอีหลีจ้านี่ บาทละหมกพี่น้อง บาทละหมก
ลองเงี้ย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 
หยังเจ้าโจไว้ซะก่อนนั่นมันก็บึ้นใหญ่ๆมาเจ้าก็งก เอาเราอยากเอาขึ้น เอาลงเราขึ้นเอาลงเราขึ้นเลยเว้ย ปลากระถือดีอยู่นะเห็นมาบึ้นใหญ่กำลังมา
ใช่ใช่ใช่
มันมาใกล้ๆก่อน บ่แม่นปลาเลี้ยงเด้อจ้าเด้อปลาธรรมชาติจ้ะนี่ธรรมชาติหนองหนองมันใหญ่จ้ะหนองเดินจ้ะนี่ ใส่ๆๆๆมามาแล้ว พี่น้อง จ้ะ มันถูก สวัสดีจ้า สวัสดีผู้ที่เขามารับชมแล้วนะจ้ะเนาะอ่านบ่ทันจ้ะค่ารุ่นตาป่าอยู่ลางเที่ย <laughs> ขอโทษหลายๆนะจ๊ะเนาะ
โอ้อันปลาเคย อันนี้เคินแล้วเคินน้ำแล้วปลาเขานะ
บ่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวดึงปลากันพี่น้อง
เดี๋ยวมาลุ้นปลาดูอุ้ยปลาโดดสะดุ้งพี่น้อง พุ่น จ้า
นี่แหละ
เต็มกระสอบแล้วเดี๋ยวจะเอาเข้าไปให้เพิ่น
อืม
เฮ็ดส้มปลาน้อยแล้วจ้าจักหน่อยก่อนเอาแบตโทรศัพท์เราไปชาร์จนำค่อยสิมาได้เฮ็ดอีกคลิปสองทางเจหนึ่งสอปากจัดเรา
ครับนะ
จ้าปลาเฮ็ดส้มปลาน้อยพี่น้อง
อืม
สู่พี่สู่น้องเราเบิ่ง ผู้ใดอยากเอาไปหมกมาเอาเด้อจ้าบ้านใกล้เรือนเคียงนี่บ่แพงบ่หวงคันมันถูกจั่งซี้แบ่งกันกินก็ได้จ้า ธรรมชาติสรรสร้าง ต้องขอบคุณธรรมชาติเนาะ เฮ็ดให้เรามีอยู่มีกิน หน่อไม้แหน่ปลาแหน่เห็ดแหน่หอยแหน่ไปล่ะ มาแล้วมาแล้วหนุ่มหน้ามน เออ ซวดๆให้แม่เจ้า สวดว่าพี่น้องบัดนี้เห็นบ่เห็นบ่ อืม หมกหนึ่งหมกหนึ่ง
หมกหนึ่งหมกหนึ่งตัว จะบอกให้พี่น้อง
<laughs> เออเจ้าอยากได้สองหมกคือเลาอะ
เออ ว่าถ้าควรสามหมกคุณเดียว
อ๋อ ทางเรามันถูกดีนะ
เออ
ซ้ำนี่เลาว่าบ่ถูกเดะนี่ ซ้ำนี่เลาว่าบ่ถูกเดะนี่
อ่า ขั้นบาทถือกันสิบ่หมดหนองหนอง
<laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมช่องหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำเนาะจ้าเนาะ
สวัสดีครับ มาเด้อมาชมไลฟ์สดมื้อนี้ไลฟ์สดฝากพี่น้องเฮาครับ พี่น้อง
ให้มาให้มาใกล้ๆก่อนให้มาใกล้ๆก่อนข้อยสิเล็งให้เจ้าดอก
มาไป ครับเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่บ้านเบิ่งลาดเล่า
พี่น้องอืม มึงลาดเลาป่าจุ่มนี่เนาะ
อืมใกล้ๆอีก
ยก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  สวดสวดวะพี่น้อง มึงบาดนี่ดูสวดสวดวะ สวดสวดวะพี่น้อง สวดสวด อืม จ้าอืม มันสิยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มมาอยู่จ้า สั่นแหน่สั่นนั่นเอาปลาซิวมันเบิดแหน่พุ่นเอานั่นเจ้าเคาะด่างสะดุ้ง พิกัดหนองเดินจ้าอยู่หนองเดินมาพากันมาตึกสะดุ้งจ้าหนุ่มหน้ามนต์เรามาตึกสะดุ้ง สั่นเอาปลา เดี๋ยวพาชมธรรมชาติก่อนช่วงที่รอช่วงที่รอเราตึกเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวพาชมธรรมชาติ ฟ้ามืดจ้ะฟ้าครึ้มมื้อนี้มีแต่ขี้ฝ้าแต่ว่าคันมีฝนจ้ะ ยังเช้าอยู่เนาะลางคนเพิ่นก็ ไปเข้าไปเฮ็ดงานแปดโมงเช้าแล้วจ้ะมื้องาน ฟ้ามืด จ้าขอบคุณหลายๆจ้านี่นิทานพาเพลินเนาะนิทานหรรษาจ้าที่เขามารับชมไปเฮ็ดการเฮ็ดงานจ้าบ่ว่ากันเนาะจ้าเนาะผู้ใดมีธุระหยังก็เฮ็ดไปก่อนจ้ามันหมานจ้าจ้ามันหมานเด้อจ้าเด้อ เดินทางปลอดภัยจ้า เราก็เฮ็ดการเฮ็ดงานนะจ้าเนาะ
อืม
ช่องนิทานหรรษาจ้าให้กำลังแรงใจกันตลอด คนเฮ็ด YouTube นี่เฮ็ดอั่น ยูทูบเบอร์เนาะเพิ่นเอิ้น
อืม
ต้องมีกำลังแรงใจให้กำลังใจกันไปจ้า บางอย่างก็ใช้ความอดทนหลาย เฮ็ดไป
ช่วยเหลือกัน
อืม
เดี๋ยวช่วยเราก็ช่วย
มันมีทั้งคนเข้าใจเราคนบ่เข้าใจ
อืม
คนรักเราคนบ่รักเรามีหลายรูปแบบจ้าแต่ว่าเราวางใจเป็นกลางไว้ เพิ่นเพิ่นติเราบางเที่ยมันก็ติเพื่อก่อจั่งซั้นเนาะ บ่เป็นหยังจ้า มีหยังเราก็บอกก็กล่าวกันไป เดี๋ยว เดี๋ยวลุ้นปลาไปนำหนุ่มหน้ามนก่อนจ้ะ ลุ้นปลาไปก่อน สวยแล้วจ้าแปดโมงเช้าแล้วนี่แต่ว่าฝนฝนก็บ่ตกอากาศอึมครึมแบตก็สิเบิดแล้วจ้าแบตโทรศัพท์ก็สิเบิดบ่รู้ว่าภาพเป็นจั่งใดสั่นบ่ชัดบ่มัวบ่พู้นปลาพู้นอย่าฟ้าวพู้นน่ะบึ้นใหญ่พู้นน่ะ
อืมสะดุ้งเลยที่
บ่เอาเจ้าอยากยกก็ยกก็ซั้นบ่คันมันบึ้นใหญ่พู้นน่ะมันบึ้นใหญ่พู้นมันสิได้หลายนะเสียเอ็นยึกเลาหนึ่ง <laughs> โอ้ยแบตเตอรี่ต่ำแล้วเด้อจ้าบ่รู้ว่าภาพชัดบ่หรือว่าจั่งใดคันแบตเบิดก็สิได้ยุติการอั่นไลฟ์สดเด้อจ้าเด้อพี่น้องเราคันยังมันคันยังมันติดอารมณ์อยู่ก็เข้าไปเบิ่งในช่องหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำเด้อจ้าเด้อมีคลิปให้ลุ้นไปยาวๆอยู่จ้าโอ้ยบ่แม่นเข้ามาแล้วบ่เข้ามาแล้วปลาเข้ามาแล้วปลาเข้ามาแล้วภาพชัดบ่จ้าคันภาพชัดบ่ชัดจั่งใดส่งข่าวส่งข่าวหน่อยเด้อจ้าเพราะว่าแบตใกล้สิเบิดจ้าขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมช่องหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำจ้ากดถูกใจกดแชร์กด ซับสไครบ์ จ้าซวดๆจ้านี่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 พี่น้องเป็นไดจ้าเป็นไดเป็นไดผู้ที่มีธุระเฮ็ดการเฮ็ดงานเราบ่ว่ากันเนาะจ้าเนาะมีธุระเราก็ไปเฮ็ดงานผู้อยู่ใกล้ๆมาเอาปลาไปหมกเด้อจ้าเด้อพิกัดหนองเดินจ้าเอาถุงมานำอยากได้ปลาไปหมกหอมๆหมกใบตองใส่หัวกิ่งไคใส่ใบอีตู่เรานี่โอ้สุดยอดข้าวร้อนๆจ้ำข้อยหิวข้าวแล้วเดะแหม
หิวข้าวแล้วบ่
<laughs> เว้าเว้าเรื่องหมกปลาซิวมาเริ่มหิวข้าวแล้วเว้ย
โอ้นี่ก็แปดโมงเก้าโมงเกือบจะเก้าโมงแล้วเนาะพี่น้อง
บ่ฮอดดอกแปดโมง
อืม
อือเวลาทำงานจะเริ่มทำงานแปดโมงเช้าจ้ะเวลานี่เอาแพนให้พี่น้องเราเบิ่ง
อืม
เดี๋ยวลุ้นเบิ่งลุ้นเบิ่งสะดุ้งพี่น้องธรรมชาติสรรสร้างอืมสวัสดีจ้าผู้ที่เข้ามารับชมแล้วเนาะจ้าเนาะช่องหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำเบิ่งทางพู้นดูจ้าเลาเจหนึ่งสปากจัดเลาหมานบ่อืมหนักโอนโยนเลยสั่นซวดๆ ตึกสะดุ้งช่วงนี้หมานอยู่จ้า สวัสดีจ้า บ่าวกอง Channel จ้า บัดมาเบิ่งจ้ามาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้อง เรายกองค์นึงแม่บ้านลืมมาเบิ่ง บ่าวกอง Channel สวัสดีจ้าเขามาลุ้นนำกันจ้า มายกสะดุ้งจ้ามื้อนี่ อากาศอึมครึมจ้าบ่รู้ว่าภาพเห็นชัดบ่เนาะจ้าเนาะ ฝนบ่ตกจ้าแต่ว่าอากาศครึมๆลมเย็นๆย้านแต่ย้านแต่ภาพมันมืดอะเนาะบ่รู้ว่ามันเป็นจั่งใด ขอโทษด้วยจ้าคันอ่านนั่นคอมเมนต์บ่ทันเนาะจ้าเนาะคันพี่น้องเราคอมเมนต์เข้ามาเราอ่านบ่ทัน ขอโทษขออภัย แต่ว่าพยายามอ่านให้ทั่วถึงจ้า เบิ่งหนุ่มหน้ามนเลายกสะดุ้งจ้า ลุ้นปลาจ้าลุ้นปลาลุ้นปลานำกันพี่น้อง ตึกสะดุ้งเอาปลาไปหมกไปเฮ็ดส้มปลาน้อย เอายาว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 
พวกอยู่
พี่น้อง โดดแล้วพี่น้องโดดแล้วโดดแล้ว นี่จ้า โดดแล้ว สวัสดีจ้าช่องหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำจ้า สวัสดีพี่น้องเฮา
ไปไปอยู่
หน้าดำอีหลีจ้า
ไปเงาไปนะครับ
<laughs>
อะไรไม่รู้ ถ้าขี้หยังกับมันนาบ่เขาดอก
บุญบุญมาแล้วจักหน่อยจักหน่อย จักหน่อย
มันคู่ครับ
เออพุ่น เดี๋ยวเร่งป่าซอยแล้วกัน บุญใหญ่ๆมาพุ่นบุญใหญ่ๆมา อุ้ยพุ่นน่ะพี่น้อง กำลังมาแล้วปลากำลังสิเข้าสะดุ้ง ยกดูยกดูยกดู ใส่ใส่ใส่ สวดสวดวะสวดสวดวะ พุ่น จ้า ในคลิปนี่บ่แม่นตัดต่อเด้อจ้าเด้อสดๆคือกันอันนี้ก็ไลฟ์สดเด้อจ้าเด้อ <laughs> โอนโยนโอนโยน
นี่แต่ นี่แต่สดๆทั้งนั้นเลยเจ้
<laughs> ของสดปลาก็สด ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ้าเนาะขอบคุณจ้า แบตเตอรี่ต่ำบ่รู้ภาพเป็นจั่งใด
โอ้ยต้องเป็นอีหยังไปเลย
อืม
อืมปวดโคก
เต็มโบกหั้นแหล้ว เต็มโจก กดโคก
อืม
ยกดูล่ะ อืมกำลังบุยๆมาใหญ่ๆพู้นบ่ละฮอดออกซะก่อนนี่พู้นเฮ็ดส้มปลาน้อยเฮ็ดส้มปลาน้อย ลุ้นนำเลาเราไปลุ้นนำเจ๊หนึ่ง อืมมืดบ่พี่น้องท้องฟ้ามันมืดเนาะแบตสิเบิดแล้วจ้านี่เป็นไหนอ้ายบ่เอาย้านภาพบ่ชัดเว้ยบุยบุยบุยมาแล้วบุยมาแล้วพี่น้องมุมไหนมั้งบาดถูกบาดบ่โอ้ยสั่นแรงแท้ภาพชัดบ่น้อจ้าแบตสิเบิดแล้วเหลือแปดเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวสิให้หนุ่มหน้ามนเฮาลาพี่ลาน้องก่อนเนาะจ้าเนาะขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมสุผู้สุคน แต่ขออภัยจ้าบ่ได้ลุ้นต่อไปเพราะว่าแบตเตอรี่โทรศัพท์ก็เบิดจ้า
อ่า
สวัสดีจ้าบ่าวกอง Channel จ้าขอบคุณหลายๆจ้าที่เขามาให้กำลังแรงใจจ้า
อ่าท่านเบิ่งบ่ทันก็เฮาก็มีคลิป หลายคลิปอยู่
เออหลายคลิปอยู่จ้ายกสะดุ้งเขาไปลุ้นในช่องหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำเนาะจ้าเนาะอันนี้ไลฟ์สดพอดีแบตเตอรี่ก็สิเบิดจ้าสิได้เข้าไปชาร์จแบตเตอรี่
ยกสะดุ้งครับ อืม เออแม่นครับพี่น้อง
มันย้านภาพบ่ชัดจ้าเหลือแปดเปอร์เซ็นต์
มื้อนี้ก็ อำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
จ้าเดี๋ยวลุ้น
เดี๋ยวค่อยมาพ้อกันใหม่ครับผม
อืมลุ้นอีกจักบาทก่อนเนาะ
ครับ
อืมได้พี่น้องบาทนี่
ชั่ว
อืมปานใดเนาะตานี่เนาะ
เออ
โจโอโจไว้จักหน่อยก่อน
อืม
บาทสุดท้ายเราโจไว้จักหน่อยก่อนรุ่นอีก รุ่นอีกสองเที่ยเนาะจ้ะเนาะโจไว้ก่อน ให้ปลาบ่อนมาก่อนเนาะ
อ๋อมีหยังเนาะทางนั้น <laughs>
<laughs> กระบูกแล้วอั่นเหี่ย
อืม
เสียงน้ำไหลวุ่นๆอยู่พี่น้อง หือ เป็นจั่งใดน้อบาดนี้ อีกสองบาทเนาะพี่น้องเนาะลุ้นไปนำกันอีกสองบาทจ้านี่ อืมถูกอยู่จ้าห่างๆแน่แล้ว อืม อืม เดี๋ยวหนุ่มหน้ามนต์ระวังสะดุ้งก่อนค่อยลาพี่ลาน้องเราเนาะจ้ะเนาะ สำหรับไลฟ์สดเทื่อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆจ้าผู้ที่เข้ามารับชมคอมเมนต์มาให้กำลังแรงใจจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวเราไปพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะอยู่ในช่องหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าดำมีคลิปให้เบิ่งยาวๆจ้า สำหรับมื้อนี้ไลฟ์สดก็กล่าวคำว่าสวัสดีจ้าเนาะ
ครับขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อผู้เข้ามารับชมครับพี่น้องก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้ครับพี่น้องมื้อนี้หนุ่มหน้ามนต์คนหน้าดำกับคุณแม่บ้านเฮาก็ขอลาแค่ส่ำนี้แหละครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้าเพราะว่าแบตเบิดแล้วจ้าพี่น้องแบตเบิด
อืมแบตเบิดพอดีแบต
อยากให้ลุ้นไปนำกันยาวๆอยู่อย่าเสียอารมณ์เนาะจ้าเด้อเอาแบตเบิด มันเป็นมั่วๆแหมมันเป็นสั่นๆ